ลูกพี่วันนี้ขอเสนอตอนตะลึงบึงกาฬตะลอนอุดร ตอน 3
ตามสไตล์ลูกพี่นะคะ กิจกรรมแรกของวันก็คือต้องกิน เราก็มาอยู่กันที่ร้านเฟื่องโภชนา อยู่หน้าวัดไทยนั่นเอง วันนี้เราจะมาลองกินข้าวเปียกแล้วก็แกงเส้นกัน ข้าวเปียกกับแกงเส้นเป็นยังไงเนี่ยยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ วันนี้น่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินดูว่ามันอร่อยขนาดไหนและหน้าตามเป็นยังไง ตามไปดูกันเลย
ก็แน่นอนล่ะฮะท่านผู้ชม เรื่องกินน่ะมันเรื่องใหญ่ลูกพี่พาเที่ยวทั้งทีก็ต้องใช้พลังงานเยอะอยู่ เราก็เลยมาที่ร้านเฟื่องโภชนา ซึ่งอยู่หน้าวัดไทยเลยนะฮะบรรยากาศรอบๆนั้นน่ะก็มีของขายเยอะแยะเลย เพราะว่าวันเนี้ยจะมีบั้งไฟพญานาคด้วยนะฮะท่านผู้ชม
รู้แล้วข้าวเปียกคืออะไร ข้าวเปียกก็ก๋วยจั๊บยวนนั่นเอง แกงเส้นก็เหมือน ก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสวุ้นเส้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเส้นอ่ะจะอร่อยกว่าวุ้นเส้นธรรมดามันจะหนาๆกว่าแล้วเส้นอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะลองมาชิม เส้นเหมือนลอดช่องเลย อืม อร่อย
ก่อนจะเข้าวัดไทย รู้หรือเปล่า วัดไทยนั้นน่ะตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งโขงเลยนะ และแถมยังเป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคที่ได้รับความนิยมที่สุดในจังหวัดหนองคายด้วยล่ะฮะ แต่นอกจากสถานที่ชมบั้งไฟแล้ว ยังมีรูปปั้นพญานาคนาคปรกเก้าเศียรที่ตั้งเด่นอยู่ริมโขง และยังมีถ้ำเมืองบาดาลจำลองให้เราได้ลองเข้าไปด้วยนะฮะ
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดไทยนะคะอำเภอโพนพิสัย ตอนนี้นะคะ คนเยอะมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นตรงกับวันออกพรรษาค่ะ วันออกพรรษาเนี่ยก็จะมี เทศกาลบั้งไฟพญานาคนะคะ คนก็จะมาจับจองพื้นที่กันค่ะ คอยดูบั้งไฟพญานาคคืนนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่วัดไทยเนี่ยมีข้างหลังนี้ค่ะ เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นไฮไลท์ของวัดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าสวยขนาดไหนหรือเป็นยังไงไปดูกันเลย
ถ้ำเมืองบาดาลจำลองนั้นเข้าไปก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยล่ะ และภายในก็เย็นสบายมากๆเลยอีกด้วยนะฮะ
เสียดายอ่ะ วันนี้เราต้องกลับอุดรแล้วนะคะ เราไม่ได้ดูบั้งไฟพญานาค ดูคนแบบเริ่มมาจับจองกันแล้วนะคะ เริ่มมาจับจองพื้นที่ เห็นไหม จับจองพื้นที่ดูบั้งไฟพญานาคแล้ว แม่น้ำโขงสวยมากเลย
การดูบั้งไฟพญานาคถือว่าเป็นเทศกาลใหญ่เทศกาลหนึ่งเลยนะ คนที่มาดูนั้นน่ะก็จะมีทั้งคนพื้นที่ และก็คนที่เป็นนักท่องเที่ยวปะปนกันไป และส่วนคนที่อยากได้วิวสวยๆนั้น ก็ต้องมาจับจองที่นั่งกันตั้งแต่หัววันเลยละฮะ ถึงแดดจะร้อนแต่เขาก็ไม่กลัวนะฮะ เพราะว่าการดูบั้งไฟพญานาคนั้นน่ะ ปีหนึ่งสามารถดูได้แค่ครั้งเดียวเองนะ
และแล้วเราก็ออกมาจากวัดไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามีข้อมูลดีๆนะ คือถ้าใครเนี่ยอยากจะมาดูบั้งไฟพญานาคที่อำเภอโพนพิสัยนะ คือเราถามป้าที่เราซื้อน้ำแดงมา เสบียงที่เราจะเดินทางกันต่อ เราก็ถามว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยที่อำเภอโพนพิสัยเนี่ยบั้งไฟพญานาคจะขึ้นกี่โมง เขาบอกว่ามันก็แล้วแต่ปี บางปีก็4 ทุ่ม บางปีก็ เร็วกว่านั้น แต่เขาก็บอกว่าส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะขึ้นประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม 6 ทุ่มอย่างนี้หรือไม่ได้ก็ไปยันเช้าเลยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่วัดคำชะโนดนะคะ ไปเจอกันที่วัดคำชะโนดเลย ตอนนี้นะคนเยอะมากๆที่วัดคำชะโนดนะคะ อาจจะเป็นเพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันออกพรรษาด้วยแหละนะ คนก็เลยเยอะมากเลย แต่ว่าก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดเราจะต้อง new normal มีแมส แล้วก็มีบัตรประชาชนเพื่อไปลงทะเบียนกันที่จุดคัดกรองก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่จุดคัดกรอง อุ้ยมีงานด้วย
ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ เราก็ต้องรอคิวเพื่อที่จะเข้าไปในเกาะคำชะโนดนะฮะ แต่ว่าเราก็รอคิวไม่นานนะ แป๊บเดียวก็ถึงคิวเราแล้วล่ะ
ถึงคิวเราแล้วค่ะ 2,653 กับ 2,654 ดีมากเลยอ่ะทุกคน เขาปล่อยให้เราเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เข้ามาถึงวัดคำชะโนดแล้วค่ะ
ก็ตะกี้เราก็เดินมาจากทางนี้
จริงๆน่ะ เราจะหลอยก็ได้ แต่ว่าเราเป็นคนดีไง ใช่ปะ เราเป็นคนดีใช่ปะ
เปล่าแค่กลัวถูกจับได้
ใช่ละฮะ เราควรต่อคิวและไม่แซงแถวกัน พอทำอย่างนั้นอ่ะมันไม่ดีเลยนะ และแล้วเราก็ได้เวลาเข้าไปในเกาะคำชะโนดกันแล้ว จะรออะไรล่ะ ไป ป่าคำชะโนดนั้นน่ะเป็นป่าพรุน้ำจืดแห่งเดียวและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแถมยังเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอีสานให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากตามตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมาของพญาศรีสุทโธนาคพญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำโขงและยังมีความเชื่อกันว่าที่แห่งเนี้ยมีจุดเชื่อมระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์อีกด้วยนะ
และแล้วนะคะเรากำลังมาที่ จุดสุดท้ายก็คือจุดที่เป็นศาลเก่านะคะหรือตรงตำนานผีจ้างหนังนั่นเอง แล้วก็ มี เครื่องสักการะบูชาเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูสะพานนะ คือเขาบอกว่าสะพานอันนี้เนี่ยเป็นสะพานที่เขาทำใหม่ ก็คือตอนที่มาจ้างหนังใช่ไหมคะเขาสามารถเข้ามาได้เลยก็คือรถเลิศอะไรเงี้ยเข้ามาได้แบบเข้ามาแบบมาตั้งหนังจ้างหนังอะไรเงี้ยแต่พอเวลาตอนออกก็คือมาแบบเป็นเลนเป็นน้ำก็คือเฮ้ยเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วตอนนี้ฉันมาฉายฉันเข้าได้ยังไง อย่างเงี้ย ก็แปลกดี
ตำนานผีจ้างหนังมีเรื่องราวมาเมื่อปี 2532 มีเจ้าของบริษัทหนังเร่ได้เล่าว่าตนถูกจ้างไปฉายหนังกลางแปลงที่วัดแถวป่าคำชะโนดแต่มีข้อแม้ว่าต้องฉายจบแค่ตี 4และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสางโดยห้ามหันหลังกลับมามองเจ้าของหนังก็เตรียมอุปกรณ์และขึ้นรถบรรทุกเพื่อจะไปฉายหนังแถวป่าคำชะโนดพอขับรถไปก็ค่อนข้างจะมืดแล้วและก็เกือบจะหลงทางแต่อยู่ดีๆ ก็มีผู้หญิงสองคนใส่ชุดดำมานำทางให้ไปที่วัด แล้วพอถึงวัดก็ฉายหนังตามปกติ แต่ผู้คนในนั้นน่ะผู้ชายจะใส่เสื้อขาว และผู้หญิงจะใส่เสื้อดำทุกคนเลย ภายในงานน่ะไม่มีของขายเหมือนงานวัดอื่นๆนะ พอฉายหนังจบตอนตี 2ผู้คนก็เริ่มแยกย้าย ทีมงานก็เก็บอุปกรณ์กลับ และขากลับนั้นก็มีผู้หญิงสองคนนั่งรถมาส่งด้วย หลังจากนั้นเจ้าของก็ออกมาได้อย่างปกติ และได้เริ่มสืบค้นประวัติผู้ที่จ้างหนังในวันนั้น ซึ่งก็มีตัวตนอยู่จริง และก็ได้ติดต่อผู้ที่จ้างหนังคนนั้นไป และมีการพูดคุยกัน แต่เรื่องก็เป็นว่า ผู้จ้างหนังคนนั้นบอกว่าไม่เคยได้จ้างหนังมาฉายมาก่อนเลย และก็ได้ไปดูสถานที่ที่ฉายจริง ก็ต้องกลับตกใจมาเพราะว่าสถานที่นั้นรถบรรทุกที่ขนอุปกรณ์นั้นไม่มีท่าทีที่จะเข้าไปได้เลย จึงยังเป็นที่สงสัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ว่าเหตุการณ์วันนั้นคืออะไร
ตอนนี้นะเราก็มาอยู่จุดที่ บริษัทแจ่มจันทร์เขาเอารถเขาแล้วก็ หนังกลางแปลงของเขาอะมาไว้ที่นี่เลยนะเดี๋ยวเราดูกัน
วัดศิริสุทโธคำชะโนดมีประวัติมากมายกว่าผีจ้างหนังนะ และยังเป็นที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากอีกด้วย
ตอนนี้นะคะ เรา มาอยู่กันที่ หลุมมรดกโลก แต่ว่าเขาปิดปรับปรุง เราก็เลยถามเขาว่าแล้วพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงล่ะคะปิดหรือยังเขาก็บอก อ๋อปิดแล้วครับ เราก็ถามเขาปิดกี่โมงคะเนี่ย ปิด4 โมงแต่เรามา4:04อ่ะปิดแล้วอ่ะ เสียใจหมดกัน เขาเรียกว่าความฝันวัยเด็ก ตอนเด็กๆเคยเรียนพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงโอ้โหดังมาก อดดูจ้ะ เสียใจที่สุด
สุดยอดไปเลยฮะ ไปที่ไหนก็ปิด เราก็ลองเปิดแผนที่ดูใกล้ๆนั้นน่ะมีวัดสันติวนารามอยู่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกันเถอะฮะ วัดสันติวนาราม หรือวัดป่าดงไร่นั้น จุดเด่นของวัดน่ะคือมีอุโบสถกลางน้ำที่เป็นทรงดอกบัว ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 19 เมตร สูง 19 เมตร และมีกลีบดอกบัว 24 กลีบ สวยงามสง่าอยู่กลางน้ำทำให้ดูสงบร่มรื่นจิตใจเป็นอย่างมาก
หลังจากที่เราทำบุญกันมาแล้ว เราก็จะมาทำทานกันดีกว่า แล้วเราจะมาให้อาหารปลากันนะคะ มาดูกันค่ะว่าปลาที่นี่จะสู้วัดบางนมโคได้หรือเปล่า
เฮ้ปลาในวัดเนี่ยดูเดือดทุกวัดเลยนะฮะ แต่พอให้อาหารปลาไปสักพักอะลูกพี่ก็ดันเจอเทคนิคแกล้งปลาซะงั้น
เวลาเรายื่นมือไปฮะยื่นวึบอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมาวึบอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนถูกใครดึงมาเอาฮึบ เอาใหม่ปะหลอกปลาหลอกปลาเอาใหม่นะอีกรอบนึงเดี๋ยวก่อนให้เขาแบบกระจายตัวก่อน เอานะ หนึ่งสองสามฮึบ ดูนี่ <laughs> ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ <laughs> ปลาแบบวึบเข้ามาอย่างนี้เลย
ไหนแบบไหน
แบบนี้ วึบมาอย่างเงี้ย
ไหนอีกรอบอีกรอบ
เอายัง ปลาวึบ
โอ้ยพุ่งมาซะจะชนกล้องเลยฮะลูกพี่ แต่อย่ามัวแต่ให้อาหารปลาเพลินนะ นี่ก็จะเย็นแล้ว เราต้องขับรถกลับอุดรกันด้วยนะฮะ ไปดีกว่า ไป
ถึงแล้วVTแหนมเนือง ยังหิวไปกินข้าว
มาอุดรทั้งทีพลาดไม่ได้ของโปรดลูกพี่เขาเลยแหละฮะ VT แหนมเนือง เรามาเยือนถึงถิ่นเขา เราก็ต้องมากินถึงถิ่นเลย พลาดได้ยังไงล่ะ
อาหารมาแล้วรูปร่างหน้าตาบางอย่างนะไม่เหมือนกับที่เคยกิน จะให้ดู ชื่อ นี่
เอ้ารออะไรล่ะฮะ กิน และเมื่อกินอิ่มแล้วท้องมันก็ตึงๆ หนังตามันก็หย่อนละฮะ
เสียบ โอ้ย ห้องดูดีดูแพงมากเลยทุกคนในราคาย่อมเยาขอเน้นว่าในราคาย่อมเยานะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไปให้ดู ระเบียงกันบ้างดีกว่า ชึบ ชึบ นี่เซ็นทรัลอุดร โรงแรมเนี้ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะทุกคน นี่มี สระว่ายน้ำ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลอุดร อยู่หลังเซ็นทรัลอุดรเลย แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ใกล้ๆนะคะ ก็คือจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพ ก็คือจะใกล้กับโรงแรมนี้มาก สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ครบมากด้วยเหมือนกัน
และคืนนี้เราก็มานอนกันที่ The Pannarai Hotel โรงแรมดีๆ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลอุดรเลยนะ และห้องอ่ะก็สวยถูกใจลูกพี่เลยละฮะสำหรับวันเนี้ยขอนอนก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วอย่าลืมติดตามตะลึงบึงกาฬตะลอนอุดร ตอน 4 ตอนสุดท้ายแล้วนะ เราอ่ะจะจัดเต็มกับจังหวัดอุดรกัน อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะฮะ กดเลย กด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 